ผ้าผืนนี้ได้รับจากคนไข้ในช่วงปีใหม่ค่ะ แต่พอมาสืบค้น แล้วก็มองเข้าไปยังผ้าผืนนี้ ซึ่งถ้าเรามามองดูให้ดีเนี่ย เป็นลายไทยที่ดูร่วมสมัยมากๆ ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะทำอะไรบางอย่าง ภายใต้ ความเป็นจิตรกรรมโบราณนะคะ ก็เลยไปสืบค้นมาว่าผ้าผืนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ ก็เลยทราบว่าผู้ที่ผลิตผ้าขึ้นมานั้นชื่อพี่ปูค่ะ พี่ปูเป็นนักบัญชีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีความสนใจในเรื่องราวของช่างสิบหมู่ค่ะ ก็เลยเข้าไปเรียน วิชาช่างสิบหมู่ที่วิทยาลัยในวังชาย แล้วก็เรียนการเขียนลาย ซึ่งลายนี้ก็เป็นลายแบบโบราณนะคะ โดยใช้สีฝุ่นที่เป็นสีทางธรรมชาติ แล้วก็ออกแบบมาเป็นลายไทย เมื่อออกแบบลายแล้วก็ได้นำลายนี้มาพิมพ์ลงบนผ้าซาตินนะคะ แล้วก็นำมาผลิตเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอ หมอก็รู้สึกว่า พี่เขาอนุรักษ์ไทย แถมใช้สีสันสดใส แต่ในสีที่เขาทำจริงๆนะเป็นสีฝุ่นที่ได้จากธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยสนใจมาก เลยอยากเอามาให้พวกเราดูเผื่อใครสนใจจะได้ติดต่อพี่ปู ซึ่งหมอก็ได้ลงลิงก์ให้ในคอมเมนต์นี้ ให้พวกเราทุกคนได้ติดตามฝีมือของคนไทยที่พยายามอนุรักษ์ความเป็นไทยผ่านความทันสมัยอย่างปัจจุบันนะคะ ถ้าสนใจอุดหนุนพี่ปู คลิกลงที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ